มาพบกับผมอีกแล้วเด้อเฮียเตอร์มโหฬารมา จัดมากับเกมวัวยืน PG แล้วกันพี่น้อง วัวยืน PG ไม่รู้ว่าจะเรียกอย่างไรเด้อเฮียเรียกวัวยืนมา วันนี้มาที่ทุน500เด้อเฮียขอไต่ระดับไปก่อนเด้อไต่ระดับ bet เด้อ เล่นเบาๆก่อนเด้อดูท่าทีมันก่อนมา10หมุนนี้จะได้อะไรหรือไม่ จะยืนให้เฮียเลยไหมโอ้โหยังไม่ยืนว่ะ มา ไปอีก10หมุนโอ้โห เกมนี้มันสับเร็วจังวะ มันสับเร็วจริงๆนะโอ้ย มาจ้าได้ทองมา ลุยต่อจ้า มันกินทุนเฮียไปนิดนึงเด้อมาลดเบ็ดสักหน่อยไปเลยจ้าที่30หมุน มา30หมุนนี้ เฮียว่าเฮียขอยืนเลยได้ไหม เก็บไว้เก็บไปทำไมไม่รู้เอา ได้แล้ววะน้าเอาได้ประทัดจ้า มาจ้า ให้เฮียแล้วเด้อบิ๊กวินเด้อ หรือว่าวันนี้มันจะมาวะ มาจ้า วัวยืนของเฮีย เป็นอีกหนึ่งเกมที่เฮียมักหลายๆมาเด้อ ยังไงโห
宁静百倍，
โอ้โหได้นิดหน่อยช็อตนี้ได้นิดหน่อย
牛财旺盛。
โอเค ทุนที่500เด้อยังไม่กินทุนเฮียเลยเด้อเฮียขอไปต่อที่ bet 5จ้ามา โอเคจ้าเก็บไว้เลยจ้าเก็บไปทำไมจ้า ยืนเลยเถอะพี่น้องเอ้ยเฮียไม่ไหวแล้วเด้อ กินทุนเฮียไปแล้วเด้อ โอ้โห โอ้โหรอดไหมเนี่ย500 บาทของเฮีย มาว่ะ มา ว่ะ เออขอตัวเป้งๆไม่เอาส้ม ไม่เอาส้มเอาตัวอื่นโอ้ย โอ้ยดีได้ส้ม เอา ส้มก็ส้มว่ะมาที่250เด้อ super mega win ไปจ้า แต่ก็ยังบวกนิดหน่อยเด้อบวก80 บาทเองมา ไปต่อไปต่อพี่น้องไปต่อ บวก80 บาทเฮียบอกเลยว่าไม่พอใช้ ไม่พอใช้ เฮียอยากได้สูงสูง เฮียอยากได้สูงกว่านี้ มาได้10หมุนจ้า bet 5กันต่อ มันไม่ยืนให้เฮียแหม ไม่ซื้อตังกับเฮียอย่างนี้แหมโอ้โหอะไรวะน้า ลุยจ้า โอ้ยมา10หมุนเฮียขอลองก่อนเด้อเกมนี้มันสับไวจังว่ามัน auto มันไวจัง มันแบบหมุน auto ไวชิบหายเลยหมุนเทอร์โบเอ้า มาจ้าพี่กิน150ได้ทองจ้าพี่น้อง bet 5เด้อมา จัดไปที่30หมุนอีกโอ้โห เฮียขอเลยนะให้เฮียบินเลยนะเฮียขอ โอ้ย ทอนให้เฮียบ้างเอา มาแล้ว ได้แล้ววะน่ะ เฮียขอดูว้าว2ลายจ้า หีบเหรียญทองจ้ามาโอ้ รัวๆว่ะโอ้ย อังเปา ไปดี500 super mega win จ้า วัวยืน ไม่ต้องยืนก็ได้เด้อ ขอแบบนี้เรื่อยๆได้บ่ขอแบบนี้ทั้งคืน ทั้งคืนทั้งวันขอแบบนี้ มาที่ bet ไหนดีเอา เฮ้ย เฮียมา 1,000 บาทแล้วเด้อเฮียบวกมาเลยเด้อ500มา ไม่อยากให้หลุดจาก 1,000 เลยว่ะ มาจ้ะ มาที่30ไป30หมุนนี้ เฮียขอยืนยืนบ่ยืนโอ้ย มันไม่ยืนนะเฮียแหม เอาแต่ยังไม่หลุด 1,000 เฮียยังไหวเฮียยังไหว เฮียจะสู้ต่อไป ทุน500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เล่น bet น้อยๆค่อยๆปั้นเด้อ bet 3 bet 5นี่แหละมาเอา จัดไปจ้าจัดไปจ้าโอ้โห ไอ้มาเด้อพี่น้องเด้อใครอยากเล่นตามเฮียลิงก์จะปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปและใต้คอมเมนต์เด้อ มา ต้องเล่นเว็บชัวร์เด้อพี่น้องเด้อ มาเล่นเว็บตามเฮียนี่ชัวร์ทุกเว็บ เพราะเฮียทดสอบด้วยตัวเองได้ไหม ไม่ยืนนะ เล่นตามเฮียได้เลยเด้อ เฮียจะอัด คอนเทนต์แบบนี้มาเรื่อยๆให้ชมกันเด้อเพราะว่าเฮียอยากจะบอกว่าเว็บชัวร์จริงๆเด้อมา ลุย ลุย อะไรวะนะ ไม่อยากให้หลุด1,000เลยวะ
666，
เอาไงดีวะ
太秀了。
มันก็ถอนให้เรื่อยๆนะ มาเด้อ โอ้ยเอาไงดีเนาะ เนี่ยแบบว่า อยากจะบอกทุกคนอยากถอนนะแต่ว่า มันอยากได้สูงกว่านี้เฮียว่าเฮียต้องขอไปต่อเด้อไปต่ออีกสักนิดหนึ่งเด้อ ถ้าไปต่อได้นี่จะสวยเด้อ มาที่เบ็ด5แล้วกัน เฮียขอไปที่10หมุนก่อนรอดูรอดูรอดู เขาจะให้เฮียบ่อเด้อไว้ว่าเย่หลุด1วันแล้วจ้า เฮียจะคิดถูกหรือคิดผิดที่ไปต่อโอ้ ทุนน้อยอะเนาะ แต่เราก็อยากบวกเยอะอะเนาะ
666，
ลุย ลุย เล่นตามเฮียได้เด้อลิงก์ใต้คอมเมนต์และใต้คลิปเด้อพี่น้อง มาเด้อมา ลุย ไหนๆก็หลุด1,000แล้วลุยต่อจ้า ยืนให้เฮียแน่เถิดโอ้
666，
ไหนว่าเป็นเกมวัวยืนวะ ไม่ยืนเลยวะ
太秀了。
ยืนให้เฮียแน่เด้อยืนให้เฮียแน่อู้ โมโหเบสิไป โมโหไม่ยืนโมโหไม่ยืนโมโหไม่ยืน แม่งสับยาวเลยจ้า ไป อุ้ย ไม่ไหวแล้วไปที่ออโต้30หมุนจ้า bet 10 bet 10โอ้โห
财旺盛。
มันจะทำให้เฮียได้หรือไม่วะ
太秀了！
โอ้ยยืนในเถิด เวรกรรมแล้วจ้าเวรกรรมแล้วจ้า เวรเอ้า มาจ้ามา ถ้ากลับไป1,000ได้เฮียสัญญาว่าเฮียจะถอนก็โดนดิ อุ้ยขอบางๆกว่านี้ได้ไหมโอ้โห
666，
101 101เฮียโอ้โหไม่ไหว โอ้ ได้1,000เฮียน่าจะถอนเอ้า อะไรวะนะ มาได้ทอง2ก้อนทอง2ก้อน ได้ทอง2ก้อนมาจ้า
太秀了！
1,000เฮียถอนเลยพอแล้ว เบ็ด10มาสับเร็วเด้อ
一进百倍。
เฮ้ย เฮ้ย
666，
มาว่ะมาว่ะ มาอยู่นะ โอ้ ลองแบบนี้มัน super mega วี ขอแตกนอกไม่ยืนก็ขอแตกนอกแล้วกันมัวยื่นหลายขอแตกนอกอีกละ ขั้นเขียวเทดี ไหนว่าเป็นวัวยืนไม่ยอมยืนนะโอ้ยแบบ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเอาทองมาเรื่อยๆเด้อ 1,500ถึงไหม 1,500ถึง 1,500โอ้ยไม่ยืน เวรกรรมจริงๆ
无尽百倍
หีบทองมา เอาแล้วไง หน้านี้เอาแล้วไงโอ้โห อะไรวะนะอะไรวะนะ1,500 1,500ถึงบ่
牛财旺盛
เอา ทองมาดีเหมือนกันเนอะ ไปจ้าเฮียขอไปก่อนไม่ โอ้1,500 1,500เยอะ เยอะจ้าเยอะไปเลยจ้า ไม่มองที่1,500เฮียขอ2,000เลยได้บ่ ขออะไรก็ได้นี่แหละ อันนี้เลย อะไรก็ได้ อันนี้ก็ได้ โอ้ อันนี้เถอะเอาอันนี้แหละ เฮ้ย ปักส้มป่ะ ส้มจริงวะนี่โอ้โหส้มจ้า โอ้
无尽百倍
โอ้
扣数了
อย่างวะนี้ โอ้ เฮียแบบ เซ็งว่ะ เอา เล่นได้ต้องถอนเด้อพี่น้องเฮียขอพอแค่นี้เด้อ ทุน500ถอน1,400เอาก็ได้อยู่เด้อ เล่นได้ต้องถอนเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปหัวร้อนกับมันเด้อเฮียเริ่มหัวร้อนนะมาเฮียจะไปขอถอนก่อนเด้อ ใครอยากจะเล่นตามเฮียเด้อลิงก์ใต้คอมเมนต์เด้อสวัสดีครับ